ขับอย่างไร ให้ถูกจับ ตอนที่หนึ่ง การใช้รถใช้ถนนในแต่ละวันย่อมเกิดการทำผิดกฎจราจรอยู่มากมายแต่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมากเท่าไหร่ จากข้อมูลของกองบังคับการตำรวจจราจรเราพบว่าสถิติการออกใบสั่งระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในจำนวนการออกใบสั่ง ยี่สิบ คดีมีจำนวนมากถึง หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ใบ ฟังดูเยอะมากใช่ไหมล่ะครับ เอาล่ะครับ ต่อจากนี้เราจะมาดูกันว่าในจำนวน ยี่สิบ คดีที่ว่ามานี้มีคดีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่อันดับที่หนึ่ง ขับขี่จักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัยพรบจราจรกำหนดว่ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดผู้ใดทำผิดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองต้องระวางโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท อันดับที่สองจอดรถในเขตที่มีเครื่องหมายห้ามจอดพรบจราจรกำหนดว่ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดผู้ใดทำผิดมาตราห้าสิบเจ็ดวรรคหนึ่งต้องระวางโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท อันดับที่สามใช้รถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงยกตัวอย่างเช่น ไม่มีโซ่คล้องเพลากลางไม่มียางกันโคลนท่อไอเสียชำรุดกระจกแตก ไม่มีที่ปัดน้ำฝนหรือติดสปอตไลท์พรบจราจรกำหนดว่า มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดผู้ใดทำผิดมาตราหกวรรคหนึ่งต้องระวางโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท อันดับที่สี่ ไม่แสดงใบอนุญาตขับรถต่อเจ้าพนักงานได้ทันทีพรบรถยนต์กำหนดว่ามาตราหกสิบหกผู้ใดกระทำผิดมาตราสี่สิบสองต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อันดับที่ห้าขับรถโดยไม่ได้รับใบอนุญาตขับรถหรือไม่มีใบขับขี่นั่นเองพรบรถยนต์กำหนดว่าตามมาตราหกสิบสี่ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันดับที่หกใช้รถที่มีส่วนควบคุมหรืออุปกรณ์ไม่ครบถ้วน ยกตัวอย่างเช่น ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหรือไฟเบรก ไม่ติดหรือชำรุดพรบจราจรกำหนดว่า มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดผู้ใดทำผิดมาตราหกวรรคหนึ่งต้องระวางโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท อันดับที่เจ็ด ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณจราจรไฟสีแดงหรือเครื่องหมายจราจรสีแดงที่มีคำว่าหยุดพรบจราจรกำหนดว่ามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองผู้ใดทำผิดมาตรายี่สิบเอ็ดวรรคหนึ่งหรือมาตรายี่สิบสองต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อันดับที่แปด ไม่นำใบอนุญาตขับรถติดตัวขณะขับรถหรือไม่พกใบขับขี่นั่นเองพรบรถยนต์กำหนดว่าตามมาตราหกสิบหก ผู้ใดกระทำผิดมาตราสี่สิบสองต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อันดับที่เก้า ขับรถฝืนทิศทางเดินรถหรือย้อนศรนั่นเองพรบจราจรกำหนดว่ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตราหกวรรคหนึ่งหรือวรรคสองต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท อันดับที่สิบขับขี่จักรยานยนต์โดยคนซ้อนไม่สวมหมวกนิรภัยพรบจราจรกำหนดว่ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดผู้ใดทำผิดมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท เป็นอย่างไรบ้างครับกับสิบคดีที่ผ่านมามีคดีไหนคุ้นหน้าคุ้นตาท่านผู้ชมบ้างหรือเปล่า แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเราจะไปดูกันต่อในตอนถัดไปอีกสิบคดีสิบอันดับที่เหลือว่ามีโทษปรับเท่าไหร่กันบ้าง